มาติดตามข่าวภาคเหนือในช่วงนี้กันต่อค่ะ
ช่วงนี้มาเริ่มที่เรื่องของการติดตามสถานการณ์โควิด -19 ที่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะ
โดยวันนี้เองได้มีการพบผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 3 ราย จากการสอบสวนประวัตินะครับ ก็พบว่ามีความเกี่ยวพันกับ 3 รายก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง รายนี้ก็เป็นเพื่อนให้ที่พักแก่หญิงที่ติดเชื้อโควิด -19 ของจังหวัดพะเยาและเพื่อนหญิงจำนวน 3 คนที่มีการลักลอบเข้าเมืองจากประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน แล้วก็ไปเที่ยวงาน Farm Festival นะครับ On the Hill 2020 ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายด้วย ในคืนวันที่ 29 พฤศจิกายน จนถึงเวลา 23 นาฬิกานอกจากนี้ยังไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมือง จากนั้นเที่ยงวันที่ 30 พฤศจิกายนก็ได้เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับกับกลุ่มเพื่อนดังกล่าว และกลับเชียงรายด้วยรถโดยสารประจำทางในวันที่ 1 ธันวาคม ช่วงเย็นไปทำงานที่ร้านอาหารกึ่งผับตามปกติ กระทั่งเช้าวันที่ 2 ธันวาคมก็ทราบข่าวว่าเพื่อนติดเชื้อโควิด -19 จึงไปขอตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง พบผลเชื้อติดเชื้อโควิด -19 ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วครับ
ขณะนี้ค่ะก็ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้ว 9 รายนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โดยผู้ติดเชื้อรายที่ 1-3 นั้นมีผู้สัมผัสเกี่ยวข้องประมาณ 40 คนและสัมผัสเสี่ยงสูง 17 คนซึ่งก็ได้ติดตามครบหมดแล้วผลการตรวจส่วนใหญ่ก็เป็นลบทั้งหมดค่ะส่วนรายที่ 4-6 นะคะก็พบโดยการตรวจหาเชื้อโดยรถชีวนิรภัยที่สะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่ 2 จึงไม่มีไทม์ไลน์ค่ะส่วนอีก 3 รายล่าสุดนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับยังคงยืนยันและก็มั่นใจว่าผู้ที่ไปเที่ยวงาน Farm Festival on the Hill 2020 ที่สิงห์ปาร์คเชียงราย ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำมากที่จะติดเชื้อ และในวันที่ 5 ธันวาคมนี้เจ้าหน้าที่ก็จะไปรับตรวจที่สิงห์ปาร์คและหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมือง ผู้ที่มีความกังวลใจก็สามารถไปขอรับการตรวจได้ และสามารถไปขอคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอใกล้บ้านนะครับ